การประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรประหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียม โดยการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในกรอบอาเซียนที่มีการประชุมระหว่างผู้นำหรือผู้แทนอาเซียน เก้า ประเทศกับผู้นำหรือผู้แทนประเทศในสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศซึ่งก่อนหน้านี้แม้จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษแต่เป็นเพียงการพบกันระหว่างผู้นำอาเซียนกับประธานคณะมนตรียุโรปและประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเท่านั้นจึงเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้นำทั้งสองภูมิภาคทั้งอาเซียนกับสหภาพยุโรปจะได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นภูมิภาคและประเด็นระหว่างประเทศที่สำคัญโดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะผลักดันความร่วมมือการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี อย่างเป็นรูปธรรม
สำหรับประเทศไทยประเด็นที่ท่านนายกจะไปผลักดันในเรื่องนี้ก็คือความร่วมมือเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ครอบคลุมเรื่องของความสมดุลการพัฒนาอย่างยั่งยืนและแน่นอนค่ะการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นั้นก็เป็นสิ่งที่จะได้หยิบยกมาพูดคุยในการพบปะกับภาคเอกชนในครั้งนี้และที่จะเจาะเป็นพิเศษก็จะเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะอยากจะให้ทางฝ่ายยุโรปเขาสนับสนุนให้อาเซียนเป็นฐานการผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งรวมถึงการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนรถยนต์และประเทศไทยก็ตั้งเป้าอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคให้ได้ค่ะ
และการประชุมในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะสนับสนุนให้สหภาพยุโรปมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพที่เอื้อต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมทั้งยึดมั่นต่อความเป็นแกนกลางของอาเซียนในสถาปัตยกรรมในภูมิภาคพร้อมผลักดันให้ความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อาเซียนสหภาพยุโรปเป็นพลังเชิงบวกที่สร้างสรรค์แก่ทั้งสองภูมิภาคและประชาคมโลกรวมทั้งผลักดันความเป็นหุ้นส่วนสีเขียวระหว่างอาเซียนกับสหภาพยุโรปเพื่อยกระดับความร่วมมือในเรื่องนี้ซึ่งไทยเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักและมีบทบาทนำในอาเซียนผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ